ยังหาเรื่อยๆครับมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแห้ง ถ้าโดนเติมอยู่ฝนก็เลยก็จะตก สวยๆครับโอ้โห ตัวใหญ่เลย โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้ ปวนครับเนี่ย อึ่งไข่ของแท้
พ่อไปจับปูหลายๆตัวอยู่ ตัวเดียวเลยเนาะ
นี่ได้ถ้วยหนึ่งนะ แค่สองถ้วย
กบบ่ครับ กบหรือเขียดวะ สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมา หาไต่ กบไต่เขียดนะครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนามันก็เป็น เป็นกบแห้งก็ว่าได้นะ เพราะว่าฝนตกมายามมื้อเว็นก็ค่อนข้างแห้งอยู่ครับ ก็มีน้ำขังตามท้องไร่ท้องนาอยู่พอสมควร แต่ว่าก็บ่ได้มีทุกไร่เดะ มีบางไร่ กบก็ พอมี ตาให้แยงอยู่ดอกเนาะในช่วงนี้ ถ้าดึกๆถ้าเกิด ช่วงดึกๆฝนตกแห้งๆก็จะได้ไปไต่อึ่งอยู่ ตอนนี้มันก็ บ่คันค่อยมีน้ำปานใดเนาะ อึ่งเขาเจ้าก็เอาหลายรอบแล้วล่ะครับ เอาไปเอาบ่ทันเพิ่นจักเทื่อนะครับเพราะว่า มันไอ้ บ่มีหม้องไปเอาคือเพิ่น บางคนเพิ่นมีหม้องไปเอาเพิ่นก็ ไปตักเอาหม้องเดียวเพิ่นก็ได้เต็มถังเต็ม คุของเจ้าของนี่บ่มีหม้องไปเอาครับ บ่เห็นตากบจักตาวะ สิมีบ่ล่ะกบ ยามจั่งหนึ่งมาหาอั่น ใส่อั่นตุ่มใส่อิหยังนำหมู่นี้คือ หลายแท้กบ มันไต่เอาบ่มีบ่ มันก็จะแคะเติบอยู่แหละครับ ฝนบ่ตกใส่เนาะ ถ้าไปไต่ตอนฝนตกรินๆก็ไคอยู่แล้ว อันนี้เรามาไต่แบบ ฝนตกตั้งแต่มื้อเช้าพู้น หมอบครับหมอบบ่ โอ้หมอบหมอบอยู่ โอ้ตัวนี้กำลังงามกำลังงาม หมอบอยู่ดิ อืมสวยครับ ใส่นี่สวยสวย เต็มแล้ว อุ้ยตาหนึ่ง ทั้งคู่ครับ ตากบหรือตาเขียด โอ้ กบหน่อยว่าหรือเขียดอีโมโอ้เขียดอีโม คือโดดปานกบแท้ ตาบักใหญ่เลยทั้งคันแท้นะ ตากบหรือตาเขียดครับ คิดว่าจะเป็นเขียดมัน กบยังจะไปขึ้นอยู่แค่หน้าก็โจปัน บ่หมอพร้อมแมนคัก เขียดบักคิกคัก เอากบ กบบัก ตัวใหญ่เสยครับเบิ่ง คือมาอยู่แต่กระเดนหน้าเห็นอย่างไง โอ้เงือดไหลเลย เออ มันสิได้ก็ได้ง่ายๆครับ บางตัวมันก็บ่ได้รีบ่ได้สนเด้มันอยู่โกโจเลย เอาเห็นเลยเอาไปเรื่อยๆครับ ไถแล้วว่าน ลงไปเหยียบมันกันครับ ตาใหญ่อยู่ดิ บ่เขียดอีโมตัวใหญ่ก็กบละ แต่ว่า คงจะบ่แม่นกบเพราะว่ามันบ่หมอบ โอ้ยเขียดอีโมใหญ่ครับ บางตัวว่ามันกบพุ่นละตัวใหญ่ไรก็ได้ เด้อ อืม ครับ ตัวนึงครับ หมอบตั้งแต่ไกลๆเลย กบหรือเขียดอีโม อุ้ยโอ้กบครับ กบกบกบตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอ้หมอบอยู่ในหลุมเลยเพิ่นนี่อุ้ยห้อยอิหยังกัดวะ นี่ห้อยถือกัดพร้อมครับ น่าจะเป็นงูเอา งูกัดเอาได้อยู่ดอก บาดเจ็บขาครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ทรงงามอยู่ดิ หมอแม่โอ้โหใหญ่เลยครับ คันว่าแม่น คันว่าแม่นเขียดบักคิกกับกบละ โอ้ยเขียดบักคิกจ่อย เสียดาย กบนี่ตัวใหญ่เลย หมอบแล้วหมอบแล้ว กบอุ้ยกบกบไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ลัดลัดลัดครับลัดทางสระ ไม่ค่อยมีน้ำดอกทางนี้ มาแต่ใส่นอกตัวนี้ งามอยู่ครับงามอยู่ โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้เกือบบ่ได้ มันจะไปลงสระ สวยอยู่ โอ้ใกล้ๆสระใครเนี้ยมันบ่ไปทางสระครับ โอ้ยว่าจะครบแต่ที่แรกแล้วนะมันตื่น มาก็เฮา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครบใหญ่เลยล่ะครับบ่แม่นน้อยเลยล่ะ ตัวนี้ มันมีน้ำหรอครับ เงียบแถวนี้ล่ะ นี่เด้ เออ ออกมาใหม่ๆเลย สวยๆครับโอ้โห ตัวใหญ่เลย นะครับ นี่ครับอยู่ข้างสระ โอ้จังไดจะเอาได้นะ ไปแห้งๆจังไดกับบ่เหลือโดดลงน้ำได้แน่นอนเลย หมอบแล้วครับ ตามแท้แน่นอนเลย โอ้ยบ่ทัน จังหวะสุดท้ายอู้ผมยื้อแขนบ่ฮอด ตายลงไปในน้ำแล้วครับ เฮ้ยเสียดาย กบฝนบ่ตกเป็นจังซี่แหละครับ ตกอยู่หรอวะแต่ว่ามันอันนั้น มันแห้งน้ำแห้งเบิดครับบัดนี้ยังเมื่อคืนบ่ตกตกตั้งแต่เว้นพุ่นเนาะ กบก็เริ่มแคะแหน่จักหน่อยแล้ว แต่ว่ามันก็ออกมาอยู่เพราะว่าฝนตกแห้งนะครับเนาะ กบออกมาให้เห็นอยู่ อยู่ที่ว่ามันจะอยู่ในจุด ที่ดีบ่คันอยู่จุดจังซี่ จุดเสี่ยงเลยครับนี่ เอิ้นว่าจุดเสี่ยงเลยก็ได้ ถึงมันจะออกมามันก็บ่มีโอกาส ได้มันนะอยู่ข้างสานี่ โดดลงน้ำก่อน ตัวหนึ่ง ตัวนั้นอยู่โล่งเติบอยู่เด้อ เฮ้ย สองตัวเลยครับอยู่แก่นั่นมันห้อง อยู่จักตัวว่านอกไปนี่ หมอบแล้วโอ้ หมอบเร็วครับตัวเห็นตาอยู่เห็นตาอยู่ ยังบ่ไปครับยังอยู่อยู่ อ๋อคือส่งตัวน้อยแท้ กบคือจะ ตาน้อยแท้ นี่กบล่ะครับ กบกบกบแต่ว่าเอาชั่วกัน กบบ่ใหญ่ปานใด เอาชั่วเอาชั่ว นี่ครับ ตัวกบ บ่รอดบ่รอด นี่ครับ ห้องในสายเลยครับ อยู่ลงน้ำแล้วจอมรถ <laughs> อยู่ขอบขอบเลย ขอบขอบถนนเลย ว้าวอย่างไง มุดป่ะนี่ กบไปเสียศัตรูเนี่ย บ่หมอบพร้อมอุ้ยหมอบอยู่ ว่ามันเสียศัตรูมันบ่หมอบ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ยนี่ดิ โอ้ ว่ามันจะบ่ได้ โอ้ขันมือคุบผมว่าเร็วกว่านี่คุบอยู่ดิแต่ว่าก็ได้อยู่แล้วครับ เฮ้ย กำลังออกมาเต็มเลยครับกบแต่ว่ามัน อยู่น้ำเลิก โอ้ลงมานี่ครับ ว่าตัวงามอยู่ได้กบตัวนี้ โอ้น้ำใสๆจังดอก เห็นบ่เนาะ น้ำใสแต่ว่ามันก็กว้างเติบอยู่เด้ โอ้ ดีนะหยาบ่เหรอ ใหญ่อยู่เด้ครับ กลางให้หน้าผมครับ ลงไปนี่มันจะหมอบบ่นี่ หมอบแล้ว หมอบตัวนึงเหลือตัวนึงบ่ มีสองตัวบ่ครับ โอ้หมอบเร็วเถอะ โอ้น้ำใสอยู่นะ น้ำใสไปแต่เห็นตัวอยู่ดิ โอ้โหเขียดอีเขียดอีโม่ โอ้แม่นกบ นกเหี่ยงคืออยู่ในหูครับ ผมจะเคยเห็นนกเหี่ยงวะมันเห็นห้าง นกครับ อยู่ในหู ผมจะเคยเห็นนกเหี่ยงวะ เห็ดหูอยู่เสย กบไงครับ <laughs> ตาจ้องตา แต่ กบก็อยู่ใกล้น้ำแห้งครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ มันจะโดดลงน้ำตอนใด โอ้ลงแล้วครับ น้ำขุ่นปานใดวะ โอ้เห็นตาอยู่ เห็นตาได้ครับ นี่จะหาคูบบ่ได้นี่ ตาโคโลอยู่เว้ยล่ะ โอ้ได้เสยครับโอ้โห น้ำเลิกๆได้เสย บ่คิดว่าจะได้เลยครับมันหังโผล่หัวขึ้นมา เรียบร้อยเลยบ่เพิ่น โผล่หัวขึ้นมาถึงจังหวะพอดี บางคนกะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ครับ มันก็พอมีอยู่ละกบ จับได้เรื่อยๆนะครับฝนก็ลงเม็ดเรื่อยๆแล้ว แสงไฟคนก็หลายหลาย เอ้าเบิ่งกบเฮานะครับ กบที่ใด เทิงตัวดำเทิงตัวเหลืองตัวน้อยตัวใหญ่ มีเขียดน้ำอยู่บางตัวอยู่ <laughs> โอเค พอต้มพอแกงอยู่ครับมันเสียงกบห้อง มันก็ยังห้องเรื่อยๆอยู่แต่ว่า มันก็ห้องอยู่ในน้ำหลายครับบางตัวผมก็เอาว่านแหเอา งุ่มเอาค่อยจะได้นะครับเนาะได้มาหลายอยู่มื้อนึงว่ามีสิบ พุ่นว่านะครับเนาะสิบกว่าโตพุ่นละ ตัวน้อยตัวใหญ่น้ำแหละครับ เอ้า ฝนก็เริ่มตกแล้วครับผมว่ามันตกแห้งขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แต่ถ้าเกิดฝนตกแห้งๆ ก็สิออกหาไตอึ่งอยู่นะครับเนาะก็ ถ้าฝนแห้งก่อน ตอนนี้ก็ได้กบมาตุนไว้แล้วครับ หาได้ อึ่งมาเพิ่มจักโล นะครับเนาะ จะทันคนบ่ล่ะบางเที่ย ถ้าฝนตก บ่แห้งก็บ่ได้ไปหรือ นอนก่อนก็อาจบ่ได้ไปแต่ว่าเราก็ได้กบมาหลายแล้วล่ะนะครับ เอาถามเบิ่งฝนก่อนเดี๋ยวไปหาไตอึ่ง กบไปหลายแล้วล่ะครับ ฝนตกแห้งครับ เออตัวงามเลย หนึ่งแต้ม อันนี้เก็บแถวหน้าเลยนี่ มันออกมาตามหน้าครับตาม สวนยาง เดี๋ยว ยางหาเรื่อยๆครับมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแห้ง ถ้าโดนเติมอยู่ฝนก็เลยก็จะตก เอามาแล้วตึงแต้มแต้มแรก โอ้ ฝนแห้งแท้คนก็ไปคักแล้วล่ะครับนี่ แต่ว่าเขาก็เก็บแถวใกล้ๆเขาก่อนละ มันกบหรืออึ่งวะ เอ้ย สวยๆหนึ่งแต้ม อึ๊บ นี่อีกบ่ บอกมาเรื่อยๆบ่วะ หนึ่งแต้มครับโอ้ ก็จะได้ทีละแต้มอึ๊บอืมสวยๆ คุยอ้วนปุเลยตัวนี้ครับ โอ้ อ้วนครับแก อึ่งไข่ของแท้อู้ อ้วนปุเลย คนก็หลายหลายครับหลายกว่าอึ่งคนก็เลย สองแต้มเต็มเลย อ๋อ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยเห็นกลางทางเลยตัวนี้นี่บอกว่า คนก็หลายหลายเอาเอาไปใส่ตัวใหญ่ดิครับ โอ้ยเอาไปแล้วจะไปไหนจะไปไหนรอดเนี่ยปวดปุเลย เนี่ยเต้นวางวางไปอุ้ยอึ้งอึ้งสองตัวสองตัว คู่กันเลย คู่กันคู่กัน หนึ่งแต้มผ่านไป ตัวที่สองเจ้าจะไปไหน แต่น้ำข้างทางนี่ก็ได้คือเกินตัวงามครับ โอ้ย ฝนแห้งแป๊บเดียวกับเบิดครับมันก็พอได้ เก็บอึ่งอยู่แต่ว่ามันก็บ่ออกหลายบ่ออกเต็มที่ ออกทีละสิบโตเศร้าโตว่าไป กบมีบ่เนาะ กบคือจิตาสีแดง กบกบกบดูหนูหนู ตัวนี้ ต้องมาอยู่กลางให้หน้าเถอะวะ หนึ่งแต้มครับ ยังเบิ่งไกลๆว่าแม่น นึกว่าแม่นนั่นอึ่งครับกบตัวนี้นะ กบกบตัวงามเลย โอ้ยตาเหลี่ยมๆสวยครับมาหนึ่งแต้ม กบใหญ่ดิดิมันธรรมดาเลยดิ เขียดอีโม มันหมอบไหม มันหมอบเนี่ยเขียดอีโมเนี่ย โมก็เอาครับ ตัวอ้วนๆเขียดอีโมกันเลย นี่คือหลีครับเนี่ย โอ้หกตัวออกเหรอ โอ้ ย่างว่าสันตั้งไก่ ออกมาเรื่อยๆเลยครับนี่หกตัวออกก็มี เอาโอ้ยอย่าไปไหนตุ๊บตุ๊บเอาสวยๆไข่ย่างดีไปนะ กบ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  เรียบร้อยเรียบร้อยอยู่นี่ละเออตัวบ่ใหญ่ปานใดครับเราว่ากำลังงาม เออฮะ เมื่อยแล้วครับ เก็บเอานำทางย่างกลับไปกลับมาก็พอได้อยู่ แต่ว่าก็ บ่หมานส่ำผู้ที่เพิ่นมีหม้องเอาเนาะบางคนเพิ่นมีสระ มีหม้องประจำที่เพิ่นไปเอาอยู่แล้วเป็นสระเป็น หม้องน้ำขังเพิ่นก็ไปตักเอาตักเอาเนาะ ของเราเราเก็บนำทางครับ ก็พอได้อยู่จักโลกว่าๆเกือบสองโลได้อยู่ แล้วถือว่าได้เรื่อยๆถือว่าพอได้กินอยู่ดอก สำหรับซ้ำสิกินเนาะ หาแถวหนทางก็พอได้อยู่
ปูนะเขาแกะเขาแกะนั่นเลยบ่ เขาแกะออกเลยบ่ยาย
หมายสองตัว
เพื่อนพ่อไปจับปูได้หลายเติบอยู่ครับ ปูกำลังใหญ่ปูนุ่มๆกำลังแซ่บเลย
ปูน้อยมันอยู่นำรู
ใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บน้อยกว่านี้ก็บ่แซ่บต้องส่ำนี้ล่ะกลางๆ อันนี้เมนูต้มกบครับเราเอากบนี่ล่ะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้กินกบโดนแล้วนะครับ
เขาบอก เขาบอกว่า
มีอึ่งมาใส่นำ
เวลา ฝนตกบ่ได้ตากฝน
ตัวหนึ่งอยู่
เวลาก็ฝน
แต่หลักๆอยากกินกบล่ะอึ่งก็พอได้กินแล้วนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้
ต้มกบใส่ใบบักขามอ่อนมื้อนี้ เขาเจ้าต้มอึ่งใส่บักขามอ่อน เราต้มกบใส่บักขามอ่อน
ไม่
ไม่ดีใช่ไหมคะที่ซื้อไว้ให้ช่วยดี น้องเห็นอีหยังน่ะโอ้ยน้องเห็นนกสีขาว
นกอีหรือนกอะไร
ย้านมันโสโพด
ๆน้องเห็นนกสีขาว
ว่าบ้องจะตนมันจะตนมันขึ้นมากขึ้นมากพี่ขึ้นมากพี่ตรงเนี้ย ขึ้นมาพี่ เป็นกบมันบ่ ก็ต้อง ใช้ผู้เดียวเลยเนาะ
นี่เด้ถ้วยหนึ่งนะ แค่สองถ้วยนะ
หม้อยังบ่ทันไถหน้าเป็น สดเอาเลย
ฝนตกค่ำบ่ได้ไปหากัน
มาครับกินข้าวเช้านะครับนี่ก็หกโมงกว่าๆเจ็ดโมงแล้วล่ะ
กินข้าวน้ำกันครับ
ได้อึ่งกับปั่นกบมาต้มง่ายจ้ามาเด้อ
หามาเมื่อคืนนี้เราก็กินยามมื้อเช้า
น้ำตามฤดูกาล
ว่าอึ่งเราก็ได้กินพอสมควรแล้วก็ได้ บ่ทันอยากปานใดครับมื้อนี้กินอันนั้นซะ คันต้มอึ่งในช่วงนี้นะกินได้บ่เกินสองตัว
มันมันเนาะ
<laughs> มันคักไข่มันสิเต็มท้องเลยครับ เอากินกบนี่กินเบิดอยู่นี่ แต่ว่ากบมันก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ
ต้มดีเดียวบ่ใส่เบิดนั่นกันเอาใส่เบิดกินบ่ได้เลย
เด้
ใบขามอ่อน
ครับ
อืมพอดี
อึ่งได้กบได้สองโล
มันข้าวต้ม
ต้มดีเดียวไง
อึ่งก็ได้
มันข้าวต้มใจเนาะ
โลนี่ละอึ่งมันตัวน้อยเนาะเพราะกบมันตัวใหญ่
เข้ากันดี <laughs> แซ่บดี โอ้ยขัง
พ่อก็ไปไต่ ไต่ปูมาเมื่อคืนนี้ก็ได้กบมาสองตัวอยู่ครับ
แรงมีปน
ยกสะดุ้ง
<laughs> น้องแย้มอยากกินปน
น้ำหึงให้หน้าแล้ว โอ้โห กบใหม่กบใหม่ กบฝนแรกเป็นเลย
เข้าขาเข้าขา
อ๋อนี่ละน้ำมันแสบแย่มีเอ้ย กินคายละเฮา ใส่ใบมะขามอ่อนจักหน่อย
ฝนตกทางอุบลได้กินมานะทางอุบลน่ะเนาะผม กบต้มเนาะ
อึ่ง กินข้าว โอ้ย
เอ้ยคักสุดยอดนี่นะเว้ย กบธรรมชาติ
จะกินได้หลายบ่อึ่งนี่ มื้อนั้นก็กินได้ตัวเดียวเว้ย มันคักเลย
กบธรรมชาติเนาะ
คือมันออกใหม่มันก็บ่ทันนั่น
เนาะ
อืม
ออกใหม่เรื่อยๆ
อ่ามื้อนี้ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เติมนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ